ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel ครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงความเชื่อมโยงของตัวละครวายร้ายตัวใหม่จากหนังเรื่อง Guardian of the Galaxy Volume 3 หลังจากที่เราได้ชมตัวอย่างของ Guardian of the Galaxy Volume 3 เนี่ย มีตัวละครตัวหนึ่งที่ชื่อว่า High Evolutionary ปรากฏขึ้นในหนังเรื่องนี้นะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้แสดงโดยนักแสดงที่ชื่อว่าชุกวูดดี้อีวูจิ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวต่อไปของ High Evolutionary อัคระก็มีโปรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนครับ ซึ่งใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix เนี่ย และอยากดูแบบพรีเมียม อัคระแนะนำ Netflix Premium จากทีมงานของ NF Theater ซึ่งก็สามารถสมัครได้ในราคาเพียง 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาดครับ โดยเฉพาะซีรีส์ไทยเกาหลี รายการทีวีโชว์สารคดีแอนิเมะสุดมัน ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหารกับเพื่อนอีกแล้ว พิเศษเลยตอนนี้สำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง Akara Channel นะครับลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง NF Theater นะครับ กลับมาที่เรื่องราวของเราครับ ตาม comic เนี่ย ตัวละครตัวนี้ชอบตัดแต่งพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตกับสัตว์อื่นๆนะครับ และคาดว่าตัวละครหนึ่งในนั้นที่เป็นผลจากการทดลองของเขา ก็คือเจ้าร็อกเก็ตหนึ่งในสมาชิกของแก๊ง Guardian of the Galaxy นั่นเองครับ เดิมทีเนี่ย High Evolutionary ชื่อว่า Herbert Wyndham ในช่วงที่เขาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยครับ เขาก็ชื่นชอบผลงานของ Nathaniel Essex นักชีววิทยาคนหนึ่งที่ภายหลังนั้น เขามีฉายาว่า Mister Sinister เริ่มแรกเนี่ยเขาเริ่มทดลองตัดต่อพันธุกรรม โดยพยายามเพาะพันธุ์หนู วันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ร่วมประชุม International Genetic Conference ที่เมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ เป็นเหมือนการสัมมนารวบรวมเหล่านักชีววิทยาต่างๆ ซึ่งเขาก็ได้ไปพบกับเพื่อนนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ชื่อว่า Jonathan Drew และก็ได้เอกสารชุดหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับการปลดล็อกรหัสทางพันธุกรรมมาครับ จากนั้นเขาก็ได้กลับไปที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด แล้วก็พัฒนาโครงการหนึ่งสร้างเซรุ่มที่สามารถควบคุมการเปลี่ยนแปลงลักษณะทางพันธุกรรมได้ ที่เรียกว่าไอโซโทป A ซึ่งก็ทำให้เขาหลงใหลและก็หมกมุ่นการดัดแปลงทางพันธุกรรมต่างๆ จนถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัย ซึ่งเขาก็ได้กลับมาที่บ้านครับ แล้วก็ได้มาสร้างห้องทดลองในห้องใต้ดินที่บ้านของแม่เขา ก็ทำให้เกิดความสำเร็จครั้งแรกครับ ที่เขาเนี่ยได้เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงสุนัขให้กลายเป็นมนุษย์นั่นเอง หลังจากนั้นต่อมาครับ เฮอร์เบิร์ตก็ได้มีการร่วมหุ้นกันกับ Jonathan Drew และในขณะนั้นเนี่ยภรรยาของดรูเองเนี่ยก็มีพื้นที่ผืนหนึ่งที่อยู่บนเทือกเขาวุนเดอกอร์เทือกเขาวุนเดอกอร์เคยถูกพูดถึงใน MCU มาแล้วในหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับดังนั้นจึงไม่รอช้าครับโจนาธานและเฮอร์เบิร์ตก็ไปที่เทือกเขานั้นไปสร้างห้องแลบและก็เริ่มการทดลองครั้งใหม่ของพวกเขาซึ่งเขาก็ได้ค้นพบว่าดินแดนที่ภรรยาของดรูได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษที่เทือกเขาวุนเดอกอร์เนี่ยมีแร่ยูเรเนียมอยู่มากมายพวกเขาจึงขายแร่ยูเรเนียมนี้เปลี่ยนแปลงมาเป็นเงินเพื่อใช้เป็นทุนในการสร้างห้องปฏิบัติการอันยิ่งใหญ่อันนี้ของเขาครับนอกจากนี้เขาก็ยังซื้อที่ดินเพิ่มจากเพื่อนบ้านที่ชื่อว่า Gregor Russoff ซึ่งเกรเกอร์นั้นเนี่ยคือบรรพบุรุษของแจ็ครัสเซลตัวละครที่เป็น Werewolf by Night ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็ปรากฏอยู่ใน MCU เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในขณะที่ Jonathan Drew และเฮอร์เบิร์ตกำลังสร้างฐานปฏิบัติการลูกสาวของ Jonathan Drew ที่ชื่อว่าเจสสิก้าก็มีอาการป่วยหนักครับเนื่องจากว่าเธอได้รับรังสีจากแร่ยูเรเนียมจนมีผลกระทบต่อร่างกายของเธอและแน่นอนว่าผลกระทบนี้ก็ส่งตรงถึงคนอื่นๆด้วยนั่นจึงทำให้เขาทั้งคู่ครับวางแผนใหม่ในการทำการรักษาที่เป็นผลพวงจากการได้รับรังสีแร่ยูเรเนียมนี้โดยเขาเนี่ยเคยทดลองทำเซรั่มแมงมุมขึ้นมานะครับและก็ได้ฉีดไปที่ร่างกายของเจสสิก้าซึ่งจากการที่ฉีดเซรุ่มแมงมุมเข้าไปยังลูกสาวของดรูเนี่ยก็ทำให้ลูกสาวของดรูนั้นกลายเป็น Spider Woman ในเวลาต่อมาครับหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นซึ่งมนุษย์หมาป่าได้มีการทำร้ายภรรยาของ Jonathan Drew จนเธอเสียชีวิตนะครับซึ่งก็ทำให้โจนาธานเนี่ยรู้สึกเสียใจจนทำให้เขาต้องหนีออกจากเทือกเขาวุนเดอกอร์หลังจากที่โจนาธานได้หนีออกจากเทือกเขาวุนเดอกอร์ไปแล้วเนี่ยก็ทำให้เฮอร์เบิร์ตนั้นสร้างชุดเกราะเงินของตัวเองขึ้นมาและออกไล่ล่าจับมนุษย์หมาป่าตัวนั้นและเมื่อเขาได้มีการปะทะกับมนุษย์หมาป่าก็กลายเป็นว่าหมาป่าตนนั้นคือ Gregor Russoff บรรพบุรุษของ Werewolf by Night จากนั้นต่อมาครับ Herbert Wyndham เนี่ยก็ได้พัฒนาเซรุ่มที่มีความสามารถที่มากขึ้นโดยใช้ชื่อเซรุ่มนี้ว่าไอโซโทป B ซึ่งเซรุ่มตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการที่จะเปลี่ยนแปลงสัตว์ให้กลายเป็นมนุษย์ได้นอกจากนี้เขาก็ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นยานของเขาที่ใช้เพื่อการบิน จากนั้นเขาก็ได้พัฒนาโปรเจกต์ในการเปลี่ยนแปลงสัตว์ให้กลายเป็นมนุษย์ที่ชื่อว่านิวเมนนะครับหลังจากนั้น1ปีต่อมาโจนาธานกลับไปยังเทือกเขาวุนเดอกอร์ซึ่งเขาก็ถูกสิงร่างโดยพ่อมดที่ชื่อว่า Magnus ซึ่ง Magnus เองเนี่ยก็ได้บอกว่าดินแดนแห่งนี้นะครับเป็นดินแดนของ Chthon ที่ถูกคุมขังอยู่ซึ่งในระหว่างนั้นครับพ่อมด Magnus ในร่าง Jonathan Drew เนี่ยก็ได้ฝึกฝนนิวแมนตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วยกันซึ่งณขณะนั้นเนี่ยเหล่าบรรดานิวแมนเนี่ยก็ได้ตั้งฉายาให้เฮอร์เบิร์ตว่า High Evolutionary นั่นเองครับรวมถึงเหล่านิวแมนต่างๆต่อมาก็มีฉายาที่เรียกว่า The Knight of Wundagore ครับในขณะเดียวกันครับ Gregor Russoff เนี่ยก็ได้พยายามใช้ Darkhold เพื่อรักษาอาการของเขาจากการกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าแต่ใครจะไปรู้ครับว่าการใช้ Darkhold ในการรักษาอาการของเขานั้นทำให้เกิดการปลดปล่อย Chthon ขึ้นมา คัมภีร์ Darkhold ก็ถูกพูดถึงมาแล้วในซีรีส์ WandaVision เป็นครั้งแรกนะครับ รวมถึงในหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness อีกด้วยครับ หลังจาก Chthon ถูกปลดปล่อยเนี่ยพ่อมด Magnus ก็สามารถใช้พลังของเขากักขัง Chthon เอาไว้นะครับ ประจวบกับในขณะเดียวกัน หญิงสาวที่ชื่อ Magda ครับได้ให้กำเนิดลูกแฝดชายหญิง ที่ชื่อว่า Wanda กับเปียโต แน่นอนว่า Magda เนี่ยมีสามีชื่อว่าอีริกเลนเชอร์ซึ่งรู้จักกันดีในฉายาแมกนีโตนะครับ Magda เนี่ยมาคลอดลูกที่บริเวณเทือกเขาวุนเดอร์กอร์เนื่องจากว่าอีริกมีความบ้าคลั่งครับ เธอก็เลยหนีเข้าไปในป่า ก็ใกล้กับฐานปฏิบัติการของ High Evolutionary ในขณะที่ Magnus กำลังกักขัง Chthon อยู่นั้น Chthon เกิดการต่อต้านและก็ถ่ายโอนพลังงานบางส่วนจากตัวเขาไปยังแฝดน้อยคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิง ซึ่งแน่นอนว่าฝาแฝดสองคนนี้ถูกเลี้ยงมาโดยนิวแมนที่ชื่อโบวาวัวที่ถูกเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมให้กลายร่างเป็นครึ่งคนครึ่งมนุษย์โบวานั้นเนี่ยเคยปรากฏเป็น Easter egg ในซีรีส์ WandaVision EP ที่ 2 มาแล้ว ที่เป็น title การ์ตูนแอนิเมชันก่อนเข้าเรื่องกับผลิตภัณฑ์นมที่ชื่อว่าโบวามิลจากนั้นโบวาก็ส่งแฝดน้อยทั้งสองคนนี้ให้กับโรเบิร์ตแฟรงค์ซึ่งต่อมาเขาก็คือฮีโร่ที่ชื่อว่าวิสเซอร์ซึ่งวิสเซอร์ก็มีพลังความสามารถที่วิ่งเร็วเหมือนเปียโตนั่นเองนะครับและเขาก็นำภรรยาของเขามาคลอดลูกที่วุนเดอร์กอร์เหมือนกัน แต่ก็เป็นที่น่าเศร้าว่าภรรยาของเขาตายทั้งกลมครับโบว่าจึงบอกว่าจะยกฝาแฝดสองคนนี้ให้กับวิสเซอร์ซึ่งวิสเซอร์ก็ปฏิเสธ เพราะว่าไม่ใช่ลูกของตัวเอง เขาก็เลยวิ่งหนีออกไป ซึ่งหลังจากนั้นต่อมาเนี่ย High Evolutionary ก็ได้สั่งให้โบว่านำเด็กสองคนนี้ไปทิ้งไว้กับครอบครัวแม็กซิมอฟที่เพิ่งเสียลูกแฝดไปเหมือนกัน นั่นจึงเป็นสาเหตุให้ Wanda กับเปียโตมีนามสกุลแม็กซิมอฟนั่นเองนะครับ แต่หลังจากนั้นต่อมาเรื่องราวตรงนี้ของ Wanda กับเปียโตทางมาเวลก็ถูกเปลี่ยน ให้ว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เป็นลูกของแมกนีโตแต่กลายเป็นลูกของจังโก้และมารีแม็กซิมอฟตามเรื่องราวก่อนหน้านั้นที่โบว่ายกลูกให้กับ2คนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าทาง MCU จะมีการเชื่อมโยงต้นกำเนิดของ Wanda กับเปียโตเนี่ยให้ว่าทั้งคู่มีความเชื่อมโยงกับแมกนีโตหรือไม่ แต่เท่าที่มองเนี่ยคงไม่แล้วแหละครับ เพราะว่าเราก็ทราบว่าเปียโตกับ Wanda เป็นชาวโซโคเวีย และเราก็ได้เห็นพ่อกับแม่ของเปียโตและ Wanda ในซีรีส์ WandaVision แล้วนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นอัคระมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างแมกนีโตกับ Wanda จึงไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางครอบครัวกัน แต่อาจจะมีอะไรลึกซึ้งมากกว่านี้ในอนาคต ถ้ามีการพูดถึงเรื่องราวของเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ ซึ่งเราก็ต้องติดตามเรื่องราวตรงนี้กันต่อไปครับ นอกจากนี้ครับ High Evolutionary เนี่ยต้องการให้เหล่า New Men ของพวกเขาได้รับการเรียนรู้และก็การศึกษา รวมถึงอยากให้รู้จักโลกภายนอกนะครับ เขาก็เลยไปนำตัวเจนฟอสเตอร์มาสอนหนังสือให้กับเหล่า New Men เหล่านี้นะครับ ในขณะที่ Thor นั้นมาโจมตีเขาที่เทือกเขาวุนเดอร์กอร์เพื่อมาตามหาเจนฟอสเตอร์ ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ย High Evolutionary ก็ได้ทำการทดลองกับเซรั่มตัวใหม่ที่ชื่อว่าไอโซโทป C ซึ่งจากเซรุ่มไอโซโทป C นั้นก็ได้เปลี่ยนหมาป่าที่เขาเลี้ยงไว้ให้กลายมาเป็นอสูรร้าย ซึ่ง High Evolutionary เองเนี่ยก็บังคับให้ Thor ครับร่วมมือกับเขาเพื่อมาต่อต้านอสูรหมาป่าตัวนี้ จึงทำให้ High Evolutionary นำอสูรร้ายตัวนี้ออกสู่นอกอวกาศครับรวมถึงนำฐานทัพที่เทือกเขาวุนเดกอร์เนี่ยลอยขึ้นสู่อวกาศด้วยนะครับเพื่อไปตั้งเป็นฐานทัพใหม่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ฐานทัพใหม่เนี่ยเขาก็ได้นำเหล่านิวแมนมาด้วยนะครับแต่เหล่านิวแมนส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากบรรยากาศที่ไม่เหมือนกับบรรยากาศของโลก จนทำให้สัตว์เหล่านั้นเกิดอาการบ้าคลั่งขึ้นมาครับรวมถึงตัวเขาเองก็มีผลกระทบด้วยเช่นกัน แน่นอนครับว่า High Evolutionary ก็ได้มีการทดลองในเซรุ่มที่ชื่อว่าไอโซโทป D นะครับโดยครั้งนี้เนี่ยเขาใช้กับตัวเขาเองเซรุ่มไอโซโทป D นี้เปลี่ยนแปลงตัวเขาให้กลายมาเป็นคนที่มีความอัจฉริยะมากขึ้น และก็มีความแข็งแกร่งมากขึ้นด้วย จากนั้นในเวลาต่อมาครับ High Evolutionary ก็ได้สร้าง Counter-Earth ขึ้นมา ซึ่งตำแหน่งของ Counter-Earth นั้นเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกับจุดวงโคจรของโลกนะครับ แต่อยู่ตรงข้ามกัน และเขาก็ยังใช้เทคโนโลยีในการที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ เหล่านั้น ให้มีความคล้ายคลึงกับโลกของเราให้มากที่สุด ซึ่งจุดประสงค์ของการสร้าง Counter-Earth นั้นเนี่ยเป็นการสร้างโลกในอุดมคติของเขา และก็รวมถึงเป็นที่เก็บเหล่า New Man ต่างๆ ที่เขาได้ทำการทดลองขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งก็มีความคล้ายคลึงกับตัวอย่างหนึ่งของหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy Volume 3 ที่เราได้เห็นเหล่ามนุษย์ที่เหมือนกับครึ่งคนครึ่งสัตว์ปรากฏอยู่ในโลกที่มีความคล้ายกับโลกของเรานั่นเองนะครับ จากนั้น Adam Warlock ก็เกิดขึ้นมา โดยกลุ่มนักวิจัยที่เรียกตัวเองว่า Enclave นะครับ โดยเป้าหมายของพวกเขาเนี่ยคือการสร้างมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบที่เป็นจุดสูงสุดของวิวัฒนาการของมนุษย์ในอนาคต แต่เนื่องจากว่าเขาไม่มีประสบการณ์ชีวิตครับ ก็ทำให้เขาเนี่ยพบกับโชคร้าย จึงต้องกลับไปที่รังของเขาเพื่อรับการเกิดใหม่อีกครั้ง และเมื่อเขาได้เกิดใหม่ เขาก็ถูกเปลี่ยนชื่อให้เป็น Warlock ซึ่ง High Evolutionary เป็นผู้ตั้งให้นะครับ High Evolutionary ก็ได้มอบภารกิจใหม่รวมถึง Soul Gem ให้กับ Adam Warlock และก็ได้นำพาอดัมเดินทางไปยัง Counter-Earth ต่อมาครับ ซึ่งถ้าเราได้เปรียบเทียบกับใน MCU เนี่ย Adam Warlock ถูกสร้างโดยชาวเซอร์โวเรียนจากคำสั่งของราชินีอายิชาครับ เพื่อให้ตัวอดัมนั้นมาต่อต้านเหล่า Guardian of the Galaxy เราต้องมาดูกันต่อไปว่าความเชื่อมโยงของตัวละคร High Evolutionary กับตัวละคร Adam Warlock ใน MCU นั้นจะมีโครงเรื่องที่มีความเชื่อมโยงกันเหมือนใน comic หรือไม่ครับ นอกจากนี้เรื่องราวของ High Evolutionary ก็ได้มีความเกี่ยวข้องกับ Galactus เหล่า X-Men รวมถึงพวกชาวครี ไม่ว่าจะเป็น Supreme Intelligence เอง และก็เรื่องราวอีกมากมายที่เกิดขึ้นในจักรวาลของ Marvel เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆก็คือใน comic เนี่ยตัวละคร High Evolutionary มีความเกี่ยวข้องกับ Wanda Maximoff หรือ Scarlet Witch มีความเกี่ยวข้องกับ Adam Warlock แล้วก็ตัวละครอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เอาเป็นว่าเราต้องมาติดตามตัวละครตัวนี้กันในโลกของภาพยนตร์จากหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy Volume 3 ในอนาคต ซึ่งหนังเรื่องนี้จะฉายในบ้านเราในวันที่ 3 พฤษภาคมปี 2023 แล้วละครับ ถือได้ว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆ แต่ก็ไม่รู้ว่า MCU จะเอาตัวละครนี้มาแกงหรือไม่นะครับ ก่อนจบคลิปนี้ไปนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะชม Netflix ราคาถูกเนี่ย อย่าลืมแอดไลน์ในการสมัครชม Netflix Premium กับทางทีมงาน NF Theater ที่อัคระแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ เอาเป็นว่าใครมีประเด็นหรือเรื่องราวอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวละคร High Evolutionary ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ